สวัสดีนะครับมานะครับ ถ่ายรูปพระง่ายๆด้วยมือถือให้ออกมาชัดเจนและ สวยงามนะครับอ่าให้มีมาตรฐานนะครับในการลงพระ ส่วนตัวผมเองอ่ะใช้วิธีถ่ายแบบนี้ครับลง Facebook ลง เว็บต่างๆนะครับ อ่าให้ดูดีและสวยงามนะครับรูปพระชัดเจน ครับความสวยของพระออกมานะครับ นะครับแนะนำอุปกรณ์กันกันนะครับ อันนี้เป็นกล่องพระนะครับกล่องใส่พระ จะไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็อ่า stick tack นะครับหรือกาวดินน้ำมันนะครับหาซื้อได้ในร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับผม ชุดเนี้ยถ้าใครไม่มีผม แบ่งให้ได้นะ ทักมาได้ที่เพจ ไก๋เมืองน่าน รับเช่าพระนะครับผมให้ ประมาณนี้อ่ะ ผมจะให้ท่านประมาณนี้นะหนึ่งชุดนะ ทักมาแล้วก็ส่งที่อยู่มานะครับอ่ะต่อไปนะครับ ที่ขาดไม่ได้คือมือถือนะครับ เครื่อง แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมนะครับอันนี้เป็นกล่องทิชชู่ผมมาตัดนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้อย่างก็คือไฟนะครับไฟ นี่ อันนี้ผมใช้อะไรนะกล่องใส่อาหารนะครับมันตัดสวม ทำให้ แสงดูซอฟต์ลงนะครับถ้าท่านไม่มีก็ใช้กระดาษไขหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ มานะครับเดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูก่อนนะครับ เอาภาพ มีเลี่ยมนะครับมีเลี่ยม ใช้กาวดินน้ำมันเนี่ยครับแปะไป แล้วใช้พระ แปะลงไปนะครับ เปิดที่กล้องนะครับผม กดไปนะครับ สองเอ็กซ์ นะครับ ไปประมาณ สองเอ็กซ์ นะครับ ถ้าพระใหญ่ก็ลดลงนะครับพระเล็กก็เพิ่มขึ้นได้นะครับแต่มาตรฐานผมจะใช้ประมาณนี้ครับ ขยับกล้องเข้าออกนะครับหาที่มันชัดเจนที่สุดนะฮะดูเส้นขนแมวก็เราขยับดูนะครับ ประมาณว่าเห็นเส้นหน้าผากชัดเจนเส้นขนแมวอะไรประมาณนี้ครับ หากพระนะครับ มีกรอบนะครับให้เอียงนะครับเอียงนี้จับอย่างนี้ก็ได้ครับ เอียงนะครับ กดไฟลงนิดนึง จะเห็นไหม นี่นะครับ นะครับ พระเฉียงขึ้นนะครับ ครับ จะได้ภาพประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตกแต่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้นะครับ ใช้ตัวกล่องทิชชู่เราเนี่ยแหละ ครอบเข้าไปนะครับนำพระเอียงนิดนึง ครอบเข้าไปนะครับ สอง เอ็กซ์ เช่นเดิมนะครับ ยกมือข้างหนึ่งยกไว้ครับ ยกเอียงนิดนึง ให้ดูความ smooth ของแสงนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ แบบนี้สวยเลยครับ นำไปตัดต่อได้นะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมจะสอนเรื่องการตัดต่อนะครับ นี่ครับ ก็คือถ้าใช้ที่ครอบเนี่ย แสงมันจะกระจายไปรอบด้านนะครับ กรอบก็จะสวยด้วย นี่หากเรา ยังแบบบอกว่าดูมืดไปนะครับ ก็ปรับแสงได้ ก่อนที่จะเอาไปแต่งนะครับ ต่อไปนะครับ ขอเป็น พระกิ่งรูปหล่อนะครับ พระกิ่งรูปหล่อ พระกิ่งรูปหล่อเนี่ย เราอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ พระกิ่งรูปหล่อนะครับ เราต้องเอียงเยอะๆนะครับ เพื่อให้เกิดมิติ ถ้าเราอย่างเงี้ย แสงมากระทบเต็ม จะไม่ให้เกิดมิติ นะครับ สอง เอ็กซ์ ได้ไหม ยังไม่ได้นะ ต้องขยับลงนะครับ เพราะพระมีขนาดใหญ่เนี่ย ผมใช้ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ นะครับ นี่ อ่า ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ก้นพระที่มีอุดอะไรต่างๆนะครับ โค้ดนะครับ โต๊ะผมขาวอยู่แล้วไงครับ เนี่ย ถ้าหากท่านจะถ่ายอาจอาจจะเอากระดาษ เอ สี่ มารองก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับ จับจังหวะ ต้องขยับเข้าขยับออกจับจังหวะที่คิดว่าชัดที่สุดอะ นี่นะครับ ตอนนี้เป็นผ้าผงนะครับผ้าผง ผ้าผงก็ต้องเอียงนะครับเพื่อให้เกิดมิติครับ งั้นจะดูรายละเอียดไม่ไม่ชัดเจนนะครับ เนี่ยครับอย่าง อย่างวิธีการหาโฟกัสนะครับ ผมดู เห็นมีฝุ่นติดที่พระนะครับผมก็เอาระยะนี้เลย นี่ครับระยะนี้ครับ เห็นทุกอย่างชัดเจนแล้วก็ถ่ายนะครับ ให้เกิดมิตินะครับถ่ายหน้าหลังนะครับ ตอนนี้มาที่เหรียญนะครับ เหรียญกระไหลทองนะครับ นะครับเอาเหรียญไปใกล้ๆไฟเลยครับ เอียงลองเอียงนะครับขยับเข้าออกนะครับเอียงนะ กล้องเนี่ยเอาจิกกับไฟเลยครับ นะครับ อืมพอดีขาตั้งกล้องอันนี้ใหญ่ผมไม่มี ขยับไปหลังไฟก็ได้ครับ ขยับไปหลังไฟเลย ไม่สวยขยับมาหน้ากลางกลาง ปรับแสงนิดนึง เราจะไม่ต้องแต่งอะไรพระให้ เติมสีแต่งสีอะไรนะครับ ผม อ่าช่วงก่อนผมทำนะครับคลิปหนึ่งมีดราม่าถ่ายทำไม จะถ่ายแบบนี้ทำไม ถ่ายธรรมดาก็ชัดแล้วอะไรเงี้ยมีดราม่า ผมก็บอกอืม ผมก็ค้าขายบนเส้นทางนี้มาเยอะนานแล้วครับ ผมค้าขายบน พระเครื่องมานานแล้วครับใน Facebook ในเว็บต่างๆนะครับ ผมต้องมีมาตรฐานของผมนะครับถ่ายให้สวยงามชัดเจนลูกค้าพิจารณาได้ง่ายนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เอาเหรียญไปใกล้ๆไฟนะครับเอียงหน่อยก็ได้ครับ หาจุดที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ผมลงในกลุ่มต่างๆนะครับลงขายนะ ผมใช้วิธีนี้หมดนะครับ เราพระเราจะได้เป็นมาตรฐานดูมาตรฐานหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าถ่ายบนมืออะไรก็ได้นะครับ อ่ะภาพผิวเงินนะครับผิวนี่ก็ ประมาณนี้เลยครับเหรียญแต่ถ้าเป็นเหรียญรูปไข่หรือไอเหรียญลม ลมมันปูอะไรก็ห่างๆหน่อยก็ได้ครับมองดูมองมองดูมุมนะ แต่ส่วนมากเหรียญเนี่ยคือไม่ค่อยมีมิติมากครับ เอาส่องกับไฟได้เลย เหรียญนี้นะครับเป็นผิวรุ้งๆนะครับจะถ่ายยาก นะครับใกล้ไฟ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนนะครับ เรื่องอ่าถ่ายการแต่งรูปนะครับอันนี้ก็ลองฝึกถ่ายกันนะครับลองฝึกดูนะครับ มือถือก็อันนี้ก็เป็นรุ่นเก่านะครับซัมซุงรุ่นเก่าเลย อะไรนะ เอ เจ็ด หนึ่ง นะครับ ผมว่าเป็นซัมซุงนะน่าจะถ่ายดีที่สุดแต่กล้องอื่นน่าจะดีนะครับตอนนี้กล้องต่างๆก็ ดีหมดแล้วครับเนาะ อ่าอย่าลืมนะครับท่านที่ อยากได้อุปกรณ์ถ่ายตอนนี้นะครับทักมาในเพจผมนะครับ ไก๋เมืองน่านรับเช่าพระนะครับใน Facebook นะ ผมให้ก้อนนี้น่าจะต้องใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ พร้อมกล่องนะครับส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับขอให้ท่านทักมานะครับบอกดู YouTube อ่าขออยากได้อุปกรณ์ถ่ายอ่ะทักมานะครับ ส่วนตัวนี้ผมอันนี้ผมตัดจากแมสนะครับไม่ไม่ไม่มีท่านหากระดาษดำๆมาใส่ก็ได้ครับ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมนะครับ กดแชร์ไปเยอะๆเลยครับ ขอบพระคุณครับ